อ่ะ แยกกันคนละทิศคนละทางนี่ว่า โอ้วงไม่ไกลเท่าไหร่เอ้ยเราไม่เคยฟาร์มที่นี่อ่ะเอ้ยนี่ครั้งแรกที่ได้มาฟาร์มสวนสนุก ขึ้นเวทีเลยผม อ้าว มาละ นี่คือมุมมองของนักดนตรีมุมมองของมือกลองอยู่ตรงนี้ เบสกีตาร์อยู่ซ้ายขวานักร้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ขี้เมาก็จะเต้นกันอยู่หน้าเวที <laughs> ครบสูตรเลย เอาแตกหนึ่ง
ไปแล้วด้วย
แล้วอีกคนหนึ่ง เก็บบูช
เราพร้อมออกจากที่นี่
ทำไมอ่ะ
มี ADV
อ๋อ ของดีนี่ แล้วกระเป๋าไปในเบิร์ดอ่ะนี่อ๋อนี่ไง พูดถึงกระเป๋าก็จัดกระเป๋ามาให้เลย
เฮ้ย
ฮะ
เดีย
อะไรพี่
ไปตั้งร้านตรงไหนได้วะ
ขายอะไรดี
ขายคูณแปด
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เก็บเสียง SMG
เอา หรือว่าเจอแล้ววะอันนี้วะน่าจะเจอแล้วแหละ ใช่เจอพอดีเลย
นี่
อ่ะ
ดูรถตะก่อน
โอ้โห มีเวทีกลางด้วยเนี่ยบิ๊กเมลเทนปะเนี่ย เฮ้ยพยาบาลอันแรก <laughs> ฟาร์มตั้งนานมีพยาบาลเอ้ย ลายสวยดีนี่งานคานิวาลวะเนี่ย งานมหกรรมดนตรี นี่ใช่น่าจะใช่นะเวทีล้อมรอบงี้
เพื่อนอีกคนมันรอดเฉยเลยเว้ย
ไม่เก็บบูชิเพื่อนไปดึงอะยังอะเสาดึงอยู่ใกล้ๆนี่เอง ฝ่าเมืองเลยล่ะ โหดจริง โอ้โหไฟออกเลย นั่นนะ โอ้โห ไฟออกขนาดนี้ว้าวจะเหลือไหมเนี่ย
<giggles>
ไอ้เบอร์สี่ไม่คิดจะเรียกเพื่อนกลับมาเหรอ
มันไม่น่าจะคิดแล้ว
อะไรวะ
ถ้ามันคิดมันทำนานแล้ว
เออ อะไร เบรกกันเร่งเครื่องต่อ ไอ้คุณก็เล่นไว้ นั่นนะโดนยิงร่วงไปแล้ว
เสียงน่าจะมาจากบ้านหลังนู้น
บ้านบนเหรอ
อืม
เครนนี่น่าขึ้นไปหมอบอยู่มากเลย
เพลนนะ
ใช่ แต่ถ้าเพื่อนเห็นก็ไม่ค่อยมีที่แอบเท่าไหร่
ถ้าปืนจุ๊บมาได้
ไอเนี่ย VSS อ่ะ
ใช่ จุ๊บหายจุ๊บหายเหี้ยยิงจากไหน
ท้ายสไนมียัง
ยัง
นี่
เอ้า เมื่อกี้กูก็วิ่งอยู่ข้างล่างทำไมไม่เห็นอ๋อไม่ได้เข้า
มันอยู่ในห้อง ห้องนี้ผมเปิดประตูเข้ามา อ่ะเก็บเลย ผมจะกินยาเคลียร์พื้นที่เฉยๆ ไม่ได้จะเก็บ ไปแคมป์ข้างบนดีกว่า ไอเบอร์สี่
ฮะ
ไอเบอร์สี่ นู่นน่ะบินอยู่ข้างบนน่ะบินผ่านหัวเราไปละ วงยังไงซิ ไม่อยู่กับเรา
วงไปไหนวะ
ไปเมืองใหญ่นิดนึง พี่ต้องอ้อมขวาหรือว่าอ้อมซ้ายก็ได้ เพื่อนอยู่ ข้างล่างวงหรือว่าเพื่อนอยู่ในวงที่เพื่อนก็อยู่ได้ เพราะเพื่อนยังไม่ตุยแสดงว่าอยู่ได้ แล้วเราจะนอนแถวไอ้นี่ก็ได้เนี่ยไอ้ตู้น้ำมันเนี่ย นี่ โอ้โหอีกนิดหนึ่งก็กลางวงแล้วพี่ <laughs> สุดยอดเลย ถ้าไม่จอดก็ไม่เป็นไร
<chuckles>
ไม่จอดโดนไล่ยิงอยู่ไม่จอด
ไหนอะ
แอบไงพี่ <laughs> สบายละ ยืนดูได้เลย เบอร์สี่โดนอยู่นี่หว่า เสียงมาจาก บ้านทางอ๋อ
อุ้ยโดน <laughs>
เม็ดเดียวครั้งเดียว
เป็นดา500 <chuckles> ปุ้งหัวเลยตับเดียว
เบอร์สี่อยู่บนหลังคาไงแล้วไม่มีใครขึ้นไปยิงมันได้
ใช่
รถ255
ได้ยินเสียงแล้ว
ลงล่าง <sighs> มาหาผมหรือเปล่าวะ
ผ่าน
นึกว่าจะมาหาผม ถ้ามาก็เตรียมบวกเลยเนี่ย มาอีกคันหนึ่ง
ไม่วิ่งไล่ยิงกัน
อ๋อ โหดุเดือดมาก ผ่ากลางดงโดนรุมยิง เอาแต้มไม่มีอะไร ปิดประตู โดน ไม่น็อก อยู่แถวเนี้ยวิ่งถอยเข้าถอยออกอยู่ในนี้ละ เฮ้ยวิ่งหนีวงอยู่ มาแล้วพี่ จอดว่ะจอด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  ร้อยนัดไอ้เหี้ย <laughs> พี่ระเบิดอัดมาเลยระเบิดอัดมาเลย ระเบิดอัดเข้าไปเลย เออนั่นแหละ
เหี้ย
ได้อ่ะมันตายอ่ะมันตายตัวหนึ่งอ่ะดาวไปตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย